ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่103ทุกคนตอบรับเสียงดังว่าเฮ้ และพากันดันเว่ยอูเชียนมือเป็นระวิงศิษย์พี่เรียกท่านแน่พวกนางเรียกท่านเว่ยอูเชียนตั้งใจมองอยู่ครู่หนึ่งเป็นกลุ่มที่เขาเคยเป็นผู้นำในการทักทายทำความรู้จักจริงๆเมฆหมอกในใจพลันเลือนหายกลายเป็นฟากฟ้าสว่างไสไกลหมื่นลี้เขาลุกขึ้นมาโบกมือทักทายพลางพูดกั้วหัวเราะว่ามีอะไร เรือเล็กไหลตามน้ำเหล่าหญิงชาวนาไล่ตามอยู่ริมฝั่งเดินพลางพูดพลางพวกเจ้าไปขโมยฝักบัวมาอีกแล้วใช่ไหมบอกมาเร็วว่าถูกตีไปกี่ทีหรือเอายาให้หมาบ้านใครกินอีกแล้วเจียงเฉิงฟังไปหลายประโยคก็อยากยกเท้าถีบเว่ยอูเชียนตกเรือใจแทบขาดและรู้สึกปวดร้าวถึงขีดสุดเรื่องเสื่อมเสียของเจ้าเช้าโฉไปทั่วทำให้ตระกูลพวกเราขายหน้าหมดแล้วจริงๆ เว่ยอูเชียนแก้ต่างที่พวกนางพูดคือพวกเจ้าพวกเราเป็นพวกเดียวกันดีไหมจะขายหน้าก็ต้องขายหน้าด้วยกันระหว่างสองคนทางนี้โต้เถียงกันหญิงชาวนานางหนึ่งที่อยู่อีกฝั่งตะโกนถามว่าอร่อยไหมเว่ยอูเชียนเจียดเวลาออกมาตอบท่ามกลางความวุ่นวายอะไรเหรอหญิงชาวนาพูดแตงโมพวกเรานำไปให้อร่อยหรือไม่เว่ยอูเชียนเข้าใจฉับพลันที่พวกเจ้าเป็นคนเอาแตงโมไปให้เองหรืออร่อยมากทำไมตอนเอาไปให้ถึงไม่แวะเข้าไปนั่งสักหน่อยเล่าพวกเราจะเลี้ยงน้ำชาพวกเจ้าเองหญิงชาวนานางนั้นแย้มยิ้มอ่อนหวานตอนเอาไปพวกเจ้าไม่อยู่จึงวางไว้แล้วกลับทันทีไม่กล้าแวะนั่งหรอกแต่อร่อยก็ดีแล้วเว่ยอูเชียนพูดว่าขอบคุณเขาล้วงฝักบัวขนาดใหญ่หลายฝักออกจากท้องเรือเลี้ยงฝักบัวพวกเจ้าคราวหน้าเข้ามาดูข้าซ้อมกระบี่สิเจียงเฉิงประชดเจ้าซ้อมกระบี่น่าดูนักหรือเว่ยอูเชียนโยนฝักบัวขึ้นไปบนฝั่งเขาขว้างได้ไกลมากแต่ยามล่วงไปในมือพวกนางกลับเบาวิวเขาขว้างอีกหลายฝักยัดลงไปที่อกของเจียงเฉิงและดันอีกฝ่ายที่มัวยืนนิ่งอะไรอยู่เจ้าเองก็เร็วเข้า เจียงเฉิงถูกดันอยู่สองทีจึงจำใจต้องรับไว้อะไรเร็วเข้าเว่ยอูเชียนบอกเจ้าเองก็กินแตงโมยังไม่รีบตอบแทนพวกนางอีกมาๆไม่ต้องกรากใหญ่โยนเร็วเข้าโยนเร็ว เจียงเฉิงพูดค่อนขอดหน้าค้ำจริงๆเรื่องนี้มีอะไรน่ากระดากใจกัน แม้พูดเช่นนี้ศิษย์น้องทั้งลำเรือต่างขว้างฝักบัวกันอย่างสนุกสนานเขากลับยังไม่ลงมือเว่ยอูเชียนยังพูดต่อฉะนั้นเจ้าก็โยนสิครั้งนี้โยนไปข้างในได้ถามพวกนางว่าฝักบัวอร่อยหรือไม่เท่านี้ก็มีหัวข้อสนทนากันแล้วบรรดาศิษย์น้องถึงเพิ่งเข้าใจแบบนี้นี่เองได้รับการสั่งสอนแล้วศิษย์พี่ช่างมีประสบการณ์ล้ำลึกนัก ดูก็รู้ว่าต้องทำเรื่องพวกนี้เป็นประจำใช่เสียที่ไหนล่ะ <laughs> เดิมทีเจียงเฉิงตั้งใจจะโยนฝักบัวแต่พอฟังคำพูดนี้แล้วพลันกระจ่างแจ้งเขารู้สึกอับอายจึงฉีกฝักบัวออกแล้วลงมือกินเองเรือแล่นไปในน้ำเหล่าแม่นางวิ่งเหยาะๆตามอยู่บนบกรับฝักบัวสีเขียวมรกตที่พวกเด็กหนุ่มโยนขึ้นมาให้พลางวิ่งไปตามทางพร้อมเสียงหัวเราะเว่ยเช่นยกมือขวาป้องเหนือคิ้วมองทิวทัศน์ตลอดทางยิ้มไปยิ้มมากลับถอนใจเฮือกหนึ่งทุกคนจึงถามศิษย์พี่ใหญ่เป็นอะไรไปเหรอพวกแม่นางวิ่งไล่ตามท่านแท้ๆยังถอนใจอีก เว่ยเชินยกพายขึ้นพาดไหล่ไม่มีอะไรแค่คิดถึงว่าข้าเชื้อเชิญหลานจ้านมาเที่ยวอินเมืองด้วยความจริงใจเขากลับกล้าปฏิเสธข้าบรรดาศิษย์น้องชูนิ้วโป้งขึ้นว้าวสมเป็นหลานหวังจีเว่ยอุยเชียนพูดอย่างห้าวหาญหุบปากเลยสักวันข้าต้องฉุดเขามาให้ได้จากนั้นค่อยถีบเขาลงเรือหลอกเขาเข้าไปขโมยฝักบัวให้ตาเฒ่าใช้ไม้ไผ่ฟาดเขาให้เขาวิ่งไล่ตามอยู่ด้านหลังข้าฮ่าฮ่าฮ่า หลังหัวเราะยาวเหยียดอยู่ครู่หนึ่งเขาหันกลับมามองเจียงเฉิงนั่งกินฝักบัวด้วยสีหน้าบึ้งตึงอยู่บนหัวเรือเพียงลำพังรอยยิ้มจึงค่อยๆเลือนหายและทอดถอนใจเฮ้อช่างเป็นเด็กโง่เขลาไม่อาจสั่งสอนโดยแท้เจียงเฉิงโมโหแล้วจ้าอยากกินเองเจ้าจะทำไมข้าอยากกินเองเจ้าจะทำไมเว่ยเช่นกล่าวว่าเจ้าหนอเจ้าเจียงเฉิงช่างเถอะเจ้าหมดทางเยียวยาแล้วเจ้ากินคนเดียวไปตลอดชีวิตเถอะเอาเป็นว่าเรือน้อยที่ขโมยฝักบัวได้แล่นกลับพร้อมฝักบัวเต็มเรืออีกคราแดนเร้นมีค่ะณแดนเร้นมีค่ะ ภายนอกภูเขาลึกอากาศเดือนหกร้อนละอุภายในภูเขาลึกกลับเป็นโลกแสนสงบเงียบดินแดนอันเย็นช่ำนอกห้องเขียนอักษรเงาร่างในชุดขาวสองร่างยืนตรงอยู่บนระเบียงอภรณ์สีขาวโบกพริ้วเบาแผ่วส่วนคนกลับไม่เคลื่อนไหว หลานสี่เฉินกับหลานวังจีกำลังยืนตรงด้วยมือทั้งสองไม่ส่งเสียงใดๆประหนึ่งตั้งจิตอยู่ในสมาธิแล้วทาราหลังรินนกร้องกระพือปีกเหล่านี้คือเสียงเดียวที่ดังอยู่ในเวลานี้กลับยิ่งขับให้รอบด้านเงียบสงบกว่าเดิมครู่หนึ่งจู่ๆหลานหวังจีก็พูดขึ้นว่าพี่ใหญ่หลานสี่เฉินก็ค่อยหลุดพ้นจากสมาธิเขาพูดโดยไม่ได้เหลือบตาไปด้านข้างมีอะไรเหรอหลังเงียบไปครู่หนึ่งหลานหวังจีจึงถามท่านเคยเด็ดฝักบัวหรือไม่หลานสี่เฉินหันหน้ามาว่าไม่เคย หากอนุชนสกุลหลานแห่งกูซูต้องการกินฝักบัวย่อมไม่ต้องไปเด็ดด้วยตัวเองหลานหวังจีพยักหน้าพี่ใหญ่ท่านรู้หรือไม่หลานสี่เฉินถามว่าอะไรหรือหลานหวังจีถามฝักบัวมีก้านติดอยู่อร่อยกว่าแบบที่ไม่มีก้านหลานสี่เฉินอุทานอ๋อเรื่องนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเป็นอะไรไปฉะนั้นจึงจู่ๆจึงพูดเรื่องนี้หลานหวังจีตอบไม่มีอะไรถึงเวลาแล้วเปลี่ยนมือทั้งสองเปลี่ยนมือข้างที่ยันพื้นจากมือขวาเป็นมือซ้ายการเคลื่อนไหวพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียวปราศจากซุ้มเสียงและมั่นคงเป็นที่สุดหลานสี่เฉินยังคิดจะถามต่อแต่เมื่อมองไปข้างหน้ากลับต้องแย้มยิ้มหวังจีมีแขกมาพบเจ้า บริเวณริมขอบระเบียงไม้กระต่ายสีขาวขนฟูตัวหนึ่งค่อยๆปีนขึ้นและเข้ามาคลอเคลียอยู่ข้างมือซ้ายของหลานหวังจีซึ่งกำลังทำท่าหกสูง พลางสูดจมูกสีชมพูฟุตฟิตฟอไฟหลานสี่เฉินพูดขึ้นเหตุใดมาถึงที่นี่ได้หลานหวังจีพูดกระมันว่ากลับไป กระต่ายขาวนั้นกลับไม่ฟังมันกัดปลายสายคาดหน้าผากของหลานหวังจีไว้ข้างหนึ่งแล้วออกแรงดึงคล้ายอยากลากหลานวังจีออกไปทั้งอย่างนี้หลานสี่เฉินพูดเสียงเบามันอยากให้เจ้าอยู่เล่นเป็นเพื่อนกระมัง กระต่ายฉุดไม่สำเร็จจึงกระโดดวนรอบพวกเขาด้วยความโมโหรอบหนึ่งหลานสี่เฉินมองแล้วรู้สึกขบขันจึงพูดนี่คือเจ้าตัวที่ชอบก่อกวนหรือหลานวังจีเอ่ยว่าซนเกินไปแล้วหลาน สี่เฉินกล่าว ซนสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกถึงอย่างไรก็น่ารักข้าจำได้ว่ามีสองตัวทั้งสองตัวมักอยู่ด้วยกันมิใช่หรือไฉนถึงมาเพียงตัวเดียวหรืออีกตัวหนึ่งรักความสงบจึงไม่ยอมออกมาหลานวังจีตอบว่าต้องมาแน่เป็นไปตามคาดผ่านไปเพียงไม่นานบริเวณขอบของระเบียงไม้ก็มีศีรษะเล็กๆสีขาวราวกับหิมะผุดขึ้นกระต่ายขาวอีกตัวหนึ่งตามมาเพื่อหาพรรคพวกของมันก้อนหิมะทั้งสองวิ่งไล่กันและกันอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายเลือกได้ตำแหน่งหนึ่งซึ่งก็คือข้างมือซ้ายของหลานวังจีและนอนเบียดอยู่ด้วยกันอย่างไว้วางใจ กระต่ายขาวคู่หนึ่งแนบชิดและคลอเคลียกันไปมาต่อให้มองเห็นสภาพกลับหัวก็ยังเป็นภาพที่น่ารักมากอยู่ดีหลานสี่เฉินถามมาชื่ออะไรหรือหลานวังจีส่ายหน้าไม่รู้มาความหมายไม่รู้หมายถึงไม่มีชื่อหรือไม่ยอมพูดกันแน่หลานสี่เฉินกับกล่าวครั้งก่อนข้าได้ยินเจ้าเรียกพวกมันหลานสี่เฉินพูดจากใจจริงว่าเป็นชื่อที่ดีมากหลานวังจีเปลี่ยนข้อมือข้างหนึ่งหลานสี่เฉินเอ่ยขึ้นว่ายังไม่ถึงเวลาหลานวังจีได้เปลี่ยนมือกลับอย่างเงียบเชียบเพื่อผ่านไปหนึ่งก้านธูปก็ได้เวลาแล้วการทำท่าหกสูงจบลงทั้งสองกลับไปนั่งพักที่ห้องสง่างาม บ่าวคนหนึ่งยกผลไม้แช่เย็นสำหรับดับร้อนมาให้แตงโมฝานเปลือกออกแล้วเนื้อแตงโมถูกหั่นเป็นชิ้นอย่างเรียบร้อยวางเรียงในถาดหยกสีแดงกระจ่างใสนั้นน่าดูเป็นอย่างยิ่งสองพี่น้องนั่งคุกเข่าอยู่บนเสื่อสนทนาเสียงเบากันหลายประโยคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับบทเรียนได้ฟังมาเมื่อวานนี้ก่อนจะเริ่มลงมือกินหลานสี่เฉินหยิบแตงโมขึ้นมาหนึ่งชิ้นกลับเห็นหลานวังจีจ้องถาดหยกนิ่งๆไม่เข้าใจว่าคิดอะไรอยู่การเคลื่อนไหวของเขาจึงพลอยหยุดชะงักตามสัญชาตญาณหลานวังจีเปิดปากดังข้างเขาพูดว่าท่านพี่หลานสี่เฉินเอ่ยว่ามีเรื่องอะไรหลานวังจีกล่าวว่าท่านเคยกินเปลือกแตงโมหรือไม่หลานสี่เฉินถามเปลือกแตงโมกินได้ด้วยหรือ หลังเงียบไปชั่วครู่หลานวังจีจึงพูดว่าได้ยินว่านำไปผัดได้หลานสี่เฉินกล่าวก็อาจทำได้หลานวังจีบอกว่าได้ยินรสชาติดีเยี่ยมข้าไม่เคยลองข้าก็ไม่เคย หลานสี่เฉินเอ๋ยเจ้าจะให้คนลองผัดดูไหมคิดคิดดูแล้วหลานวังจีส่ายหน้าสีหน้าจริงจังหลานสี่เฉินถอนใจโล่งอกเฮือกหนึ่งไม่รู้เพราะเหตุใดเขามีความรู้สึกว่าไม่เป็นต้องถามคำถามว่าเจ้าฟังมาจากใคร วันถัดมาหลานหวังจีลงจากภูเขาเพียงลำพังใช่ว่าเขาลงเขาไม่บ่อยแต่ไม่บ่อยที่ลงจากภูเขาเพียงลำพังแล้วยังไปตลาดนัดซึ่งมีผู้คนจอแจผู้คนสัญจรไปมาว่าจะเป็นตระกูลเซียนใหญ่หรือสนามล่าเหยื่อในป่าเขา ก็ไม่เคยมีผู้คนมากมายเท่านี้ต่อให้เป็นงานชุมนุมที่มีผู้คนเข้าร่วมจำนวนมากผู้คนก็มากอย่างมีระเบียบไม่ใช่มากชนิดที่เดินเบียดเสียดชนไหล่กันแบบนี้ประหนึ่งยามเดินไปบนถนนว่าใครจะเหยียบเท้าใครใครถูกชนรถใครล้วนไม่ใช่เรื่องแปลกหลานหวังจีไม่ชอบสัมผัสร่างกายคนอื่นมาแต่ไหนแต่ไร เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้เขาจึงชะงักไปครู่หนึ่งแต่ไม่ได้ล่าถอยด้วยเหตุดังกล่าวเขาตั้งใจจะหาใครสักคนมาถามทางหารู้ไม่ว่าผ่านไปครู่ใหญ่ก็ยังไม่สามารถถามทางจากใครได้สักคนในยามนี้หลานบังจีจึงพบว่า ไม่ใช่เพียงเขาที่ไม่อยากเข้าใกล้คนอื่นคนอื่นไม่อยากเข้าใกล้เขาเช่นกันเป็นความจริงที่เขาดูไม่เข้าตลาดนัดซึ่งมีบรรยากาศครื้นเกรงเอาเสียเลยไม่เปรอะฝุ่นสักนิดทั้งยังสะพายกระบี่ด้ามหนึ่งเหล่าพ่อค้าแผงลอยชาวนาผู้สัญจรได้พบคุณชายตระกูลใหญ่ระดับนี้ไม่บ่อยนักจึงพากันหลบหลีกเป็นพันละวันบางคนกลัวว่าคุณชายท่านนี้อาจเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโตชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่จึงไม่มีใครอยากพลั้งเผลอล่วงเกินเขาไม่เช่นนั้นคือกลัวสีหน้าเข้มงวดเย็นชาของเขากระทั่งหลานซีเฉินยังเคยพูดล้อเล่นว่าในรัศมี6 ชือรอบกายหลานหวังจีเป็นเขตพื้นที่หิมะเหน็บหนาวต้นหญ้าอาจงอกเงยแม้สักต้นมีเพียงเหล่าสตรีที่มาหาซื้อข้าวของอยากมองแต่ไม่กล้ามองมากเกินไปแสร้งทำเป็นข้อมือกำลังยุ่งก้มหน้าลงแต่ดวงตาลอบช้อนขึ้นรอเขาเดินผ่านไปแล้วค่อยรวมตัวกันหัวเราะคิกคักอยู่ด้านหลัง หลานหวังจีเดินอยู่กว่าครึ่งค่อนวันพบหญิงชราผู้หนึ่งยืนกวาดฝุ่นอยู่หน้าประตูใหญ่ของบ้านและเขาถามว่าไม่ทราบว่าบึงบัวที่อยู่ที่ใกล้ที่นี่ที่สุดต้องเดินไปทางใด หญิงชราดวงตาฝ้าฟางอยู่เป็นทุนเดิมอีกทั้งมีฝุ่นฟุ้งบังตานางจึงหอบพัดมองเห็นเขาไม่ชัด จากทางนี้เดินขึ้นไปราว8 ลี้มีบ้านหลังหนึ่งปลูกฝักบัวไว้10 หมู่หลานหวังจีผงกศีรษะกล่าวขอว่าขอบคุณ1 หมู่เท่ากับ666 ตารางเมตรหญิงชรากล่าวว่าคุณชายน้อยท่านนี้บึงบัวแห่งนั้นเมื่อถึงกลางคืนจะไม่อนุญาตให้คนเข้าไปหากท่านอยากไปเที่ยวต้องฉวยโอกาสยามตอนกลางวันรีบเดินทางไปเสียหลานวังจีพูดอีกครั้งว่าขอบคุณเขากำลังจะเดินจากไปก็เห็นหญิงชราชูไม้ไผ่เรียวเล็กท่อนหนึ่งขึ้นพยายามอยู่นานก็อาจดึงกิ่งไม้แห้งกิ่งหนึ่งซึ่งติดอยู่ใต้ชายคาออกมาเขาจึงชี้นิ้วออกไปเล็กน้อยปราณกระบี่ก็พุ่งเข้าใส่กิ่งไม้จนมันร่วงลงมาก่อนจะหมุนตัวเดินจากไป ระยะทางเดินเท้า8-9 ลี้สำหรับหลานหวังจีแล้วไม่ถือว่าไกลเขาจะมุ่งตรงไปข้างหน้าตามทิศทางและหญิงชราชี้เขาเดินไปได้แค่1 ลี้เขาออกห่างจากตลาดนัดเดินมา2 ลี้ผู้คนเริ่มบางตาเดินไปได้4 ลี้สองฝากฝั่งมองเห็นเพียงขุนเขาท้องนาเขียวขจีทางเดินในทุ่งนาสลับซับซ้อนนานๆครั้งจึงจะเห็นบ้านหลังน้อยเอียงกระเทเล่มีควันจากการหุงหาอาหารลอยออกมาบนคันนามีเด็กน้อยเนื้อตัวมอมแมมผูกผมจุกกลางกระหม่อมหลายคนนั่งยองๆก้มหน้าก้มตาเล่นดินโคลนส่งเสียงเราะดังแว่วเจ้าถูข้าข้าป้ายเจ้าทัศนียภาพนี้ดูสนุกสนานไม่น้อยหลานบางจีชะงักเท้ายืนมอง ดูอยู่เพียงครู่เดียวก็ถูกพบเข้าเด็กทั้งหลายอายุยังน้อยและกลัวคนแปลกหน้าจึงวิ่งหนีกันไปหมดในพริบตาในตอนนี้เขานึกเดินย่างเท้าเดินต่อ เดินมาได้5 ลี้หลานบางจีรู้สึกเย็นฉ่ำบนใบหน้าที่แท้เป็นสายฝนบางเบาที่สายลมอ่อนพัดพามา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าเห็นเมฆสีเทาครึ้มราวกับจะกดทับลงมาดังคาดจึงรีบเร่งฝีเท้าให้ไวกว่าเดิมแต่สายฝนกลับมาเยือนเร็วกว่าในเวลานี้เองเขาเอิญเห็นว่าริมคันนาด้านหน้ามีคนยืนอยู่5-6 คน ฝนบางเบากลายเป็นฝนเม็ดใหญ่แล้วแต่คนเหล่านี้ทั้งไม่กางร่มและไม่หาสิ่งใดกำบังกำลังยืนล้อมบางสิ่งอยู่โดยไม่มีแก่ใจสนอย่างอื่นหลานหวังจีเดินเข้าไปใกล้เห็นเพียงชาวนาคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นกำลังส่งเสียงโอดอวนคดครวญด้วยความเจ็บปวดหลานบางจีนิ่งฟังอยู่สองประโยคได้ทราบความเป็นมาของเรื่องราวที่แท้ตอนชาวนานี้กำลังทำนาถูกวัวที่ชาวนาอีกคนเลี้ยงไว้ขวิดตอนนี้ไม่รู้ได้รับบาดเจ็บที่เอวหรือขาหักยังลุกไม่ขึ้นวัวตัวนั้นทำความผิดไว้เลยถูกจูงไปผูกไกลถึงปลายสุดของท้องนามันก้มหน้าสะบัดหางไม่กล้าเข้าใกล้เจ้าของวัววิ่งไปตามหมอเหลือชาวนากลุ่มนี้ที่ไม่กล้าทำอะไรส่งเดชต่อคนเจ็บด้วยกลัวว่าหากเคลื่อนย้ายอาจทำให้กระดูกและเส้นเอ็นเขาได้รับบาดเจ็บเพิ่มจึงได้เพียงดูแลเขาอยู่เช่นนี้แต่สวนกลับไม่เป็นใจส่งฝนตกลงมาตอนแรกยังเริ่มแค่ปรอยๆสามารถทนได้หารู้ไม่ว่าเพียงครู่เดียวจะเทลงมารุนแรง ไม่เห็นว่าฝนหานี้ยิ่งตกยิ่งหนักชาวนาคนหนึ่งจึงวิ่งกลับบ้านไปหยิบร่มแต่บ้านอยู่ค่อนข้างไกลไม่สามารถกลับนาในเวลาอันสั้นคนอื่นๆที่ต่างร้อนรนที่เหลือต่างร้อนรนยื่นมือออกมาประสานช่วยกันฝนให้ผู้บาดเจ็บได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นหากปล่อยไว้ชะนี้ต่อไปย่อมไม่ใช่วิธีที่ดีต่อให้นำร่มมาได้ก็คงมีเพียงไม่กี่คันจะให้คนเพียง1 ถึง 2 คนได้กางร่มส่วนคนอื่นก็ต้องตากฝนได้อย่างไรคนผู้หนึ่งสบถนาอย่างกับเจอผีไม่มีผิดจู่ๆฝนก็ตกหนักขนาดนี้เสียได้ ในยามนี้ชาวนาคนหนึ่งพูดขึ้นพยุงเสาของเพิงหลังนั้นขึ้นมาเถอะช่วยบังฝนได้สักพักหนึ่งก็ยังดีบริเวณไม่ไกลออกไปเพิงเก่าถูกทิ้งร้างไว้หลังหนึ่งค้ำยันด้วยเสาไม้สี่ต้นต้นหนึ่งเอียงล้มต้นหนึ่งผุไปแล้วเพราะถูกลมพัดแดดส่องมานานแรมปีคนหนึ่งพูดอย่างลังเลไม่ใช่ว่าห้ามขยับเขาหรือแค่ไม่กี่ก้าวคงไม่ไรกระมังคนทั้งหมดแบกชาวนาบาดเจ็บขึ้นมาอย่างระมัดระวังมีสองคนไปช่วยกันยกเพิงหลังเก่าโทรมนั้นมีคาดว่าชาวนาสองคนจะยกหลังคาเพิงผุไม่ขึ้นคนอื่นๆเร่งพวกเขาจึงเข็นกำลังออกมาจนใบหน้าแดงก่ำแต่กลับไม่ขยับเขยื้อนมีคนมาช่วยเพิ่มอีกสองคนทว่ายังคงไม่อาจขยับ หลังคาเพิงไม้นี้ใช้ไม้เป็นโครงปิดทับด้วยกระเบื้องหญ้าเมาและฉาบด้วยดินเป็นชั้นๆน้ำหนักต้องไม่เบาแน่แต่ไม่น่าถึงขั้นที่ชาวนาสี่คนซึ่งทำนาเป็นประจำจะยกไม่ขึ้น ไม่ต้องเข้าใกล้หลานวังจีก็รู้แล้วว่าเป็นเรื่องอะไรเขาเดินไปเพิงค้อมกายลงยกหนึ่งของหลังคาเพิง และชูมันขึ้นด้วยมือข้างเดียวชาวนาทั้งหมดตรึงงันหลังคาเพิงที่ชาวนาสี่คนยกไม่ขึ้นเด็กหนุ่มคนนี้กลับสามารถยกมันขึ้นมาด้วยมือเดียว หลังตะลึงงันอยู่ชั่วครู่ชาวนาคนอื่นพูดบางอย่างกับคนอื่นๆเสียงเบาจากนั้นพวกเขาจึงช่วยกันแบกชาวนาคนนั้นเข้าไปโดยไม่ลังเลอีกต่อไปพอเข้ามาอยู่ในเพิงไม้แล้วพวกเขาต่างจ้องมองหลานวังจีหลานวังจีกลับไม่ได้เหลือบตาไปทางอื่นภายหลังจากวางผู้บาดเจ็บลงก็สองคนเดินเข้ามาพูดคุณชายท่านนี้ท่านวางลงเถอะพวกเราจะยกเอง หลานวังจีส่ายหน้าชาวนาสองคนยังยืนกรานท่านอายุยังน้อยยกไว้ไม่ไหวหรอกพูดจบเขาก็ยกมือขึ้นจะใช่ยกหลังคากันฝนหลานวังจีมองพวกเขาแวบหนึ่งเขาไม่ได้พูดมากเพียงเก็บเรี่ยวแรงลงส่วนหนึ่งสีหน้าชาวนาสองคนนั้นก็เปลี่ยนไปในบัดดลหลานวังจีเลื่อนสายตากลับใช้เรี่ยวแรงเท่าเดิมชาวนาทั้งสองจะรีบกลับไปนั่งยองอยู่ที่เดิมหลังคาไม้นี้หนักกว่าที่พวกเขาคิดไว้มากทันทีที่เด็กหนุ่มปล่อยมือไม่มีทางพวกเขาจะยกขึ้นได้เลยคนหนึ่งตัวสั่นขึ้นมาแปลกแปลกทำไมเขามาแล้วกลับหนาวกว่าเดิม พวกเขามองมาเห็นว่ายามนี้เวลานี้ตรงกลางเพิงไม้มีเงาร่างเส้นผมยุ่งเหยิงแลบลิ้นยาวเหยียดและสวมเสื้อผ้าเก่าโทรมกำลังแขวนคออยู่นอกเพิงมีลมฝนพัดแรงเงาร่างนี้ปลอยไหวเอ็นอยู่ใต้หลังคาไม้ก่อให้ลมหยินพัดโบกวิญญาณร้ายตัวนี้เองที่ต้นเหตุหลังคาไม้หนักผิดปกติไม่ว่าอย่างไรคนธรรมดาก็ไม่อาจยกขึ้นหลานหวังจีออกจากบ้านโดยไม่พักโดยไม่ได้พกเครื่องมือดับทุกข์ในเมื่อวิญญาณร้ายตนนี้ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายมนุษย์ย่อมไม่อาจโจมตีจนวิญญาณของมันแตกดับ โดยไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ดูถ้าคงไม่อาจเกลี้ยกล่อมมันวางร่างของตนที่แขวนคออยู่ลงมาโดยด้านล่างได้โดยง่ายจึงได้แต่ค้ำยันหลังคานี้ไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปรายงานและค่อยส่งคนมาจัดการวิญญาณร้ายตัวนั้นแกว่งไปแกว่งมาด้านหลังหลานวังจีครู่หนึ่งมันถูกลมพัดจนโอนเอ็นจึงกรโกรธควรว่าหนาวหนาวหนาวเหลือเกิ น มันเหลียวซ้ายมองขวาขยับเข้าไปพิงชาวนาคนหนึ่งคล้ายอยากขอแบ่งปันความอบอุ่นชาวนาคนนั้นตัวสั่นสะท้านขึ้นมาทันทีหลานหวังจีหันหน้าไปเล็กน้อยชำเลืองมองมันด้วยสายตาเย็นเยียบขมปรับวิญญาณร้ายเองก็ตัวสั่นวูบหนึ่งมันถอยกลับด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจแต่ยังคงยื่นลิ้นยาวมาพูดโอดครวญหนักขนาดนี้ฝนตกขนาดนี้ต้องอยู่ที่เปิดโล่งเช่นนี้ช่างหนาวเหลือเกิน กระทั่งหมอมาถึงชาวนาทั้งหมดยังคงไม่กล้าสนทนากัน กับ หลานหวังจีรอจนฝนหยุดพวกเขาพาคนเจ็บออกจากเพิงไม้หลานหวังจีจึงวางหลังคาลงเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวกว่าเขาจะรุดหน้ามาถึงบึงบัวก็เป็นเวลาตะวันตกดินแล้วเขากำลังจะลงไปในบึงเรือลำเล็กก็แล่นมาจากฝั่งตรงข้ามสตรีวัยกลางคนบนเรือผู้หนึ่งพูดขึ้นนี่นี่เจ้าจะทำอะไรหลานวังจีตอบว่าเด็ดฝักบัวสตรีนางนั้นว่าตะวันตกดินแล้วหลังฟ้ามืดพวกเราไม่ให้คนเข้าไปวันนี้ไม่ได้แล้วไว้วันอื่นเถอะ หลานหวังจีกล่าวว่าข้าจะไม่ชักช้าใช้เวลาเพียงหนึ่งเคอสตรีนางนั้นบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้นี่เป็นกฎข้าไม่ได้เป็นคนตั้งกฎเองเจ้าไปถามเจ้าของเถอะหลานหวังจีถามว่าเจ้าของบึงบัวอยู่ที่ใด หญิงเก็บฝักบัวเอ่ยว่ากลับไปนานแล้วนั้นเจ้าถามข้าไปก็เปล่าประโยชน์หากข้าปล่อยเจ้าเข้าไปเจ้าของบึงต้องต่อว่าข้าแน่เจ้าอย่าทำให้ข้าลำบากใจเลยพอฟังถึงตรงนี้หลานวังจีก็ไม่ฝืนใจเขาผงกศีรษะและพูดว่ารบกวนแล้วแม้สีหน้าเรียบนิ่งแต่สามารถดูออกถึงความผิดหวังเสี้ยวหนึ่งหญิงเก็บฝักบัวมองอภรณ์ชุดขาวดุจหิมะของเขาได้เปียกฝนไปครึ่งซีกรองเท้าหุ้มแข้งสีขาวก็เปรอะดินโคลนน้ำเสียงพลันอ่อนลงวันนี้เจ้ามาช้าเกินไปพรุ่งนี้รีบมาให้เช้ากว่านี้เถอะเจ้ามาจากไหนหรือเมื่อครู่มีฝนตกหนักมากเด็กน้อยอย่างเจ้าคงไม่ได้วิ่งฝ่าฝนมากระมังทำไมถึงไม่กางร่มสักหน่อยเล่ามันเจ้าจะห่างไปแค่ไหนหรือ หลานเมื่อกี้ตอบตามตรงว่า34 ลี้หญิงเก็บฝักบัวฟังแล้วถึงสะอึกไกลขนาดนี้เชียวเจ้าคงเสียเวลานานมากกว่าจะมาถึงที่นี้ได้ถ้าอยากกินฝักบัวมากจริงๆเจ้าไปซื้อที่ริมทางสิมีขายตั้งมากมายหลานหวังจีกำลังจะหมุนตัวกลับฟังคำพูดนี้แล้วหยุดชะงักฝักบัวขายริมทางไม่มีก้านบัว หญิงเก็บฝักบัวพูดอย่างประหลาดใจเจ้าต้องการแบบที่มีก้านบัวติดอยู่หรือกินไปก็ไม่มีอะไรต่างเสียหน่อยหลานวังจีเอ่ยว่ามีไม่มีหรอกหญิงบอกหลานวังจีพูดอย่างดึงดันมีคนบอกข้าว่าหญิงเก็บฝักบัวหัวเราะเพริดใครกันที่บอกเจ้าคนชายน้อยหัวดื้อขนาดนี้อย่างกับถูกภูตผีลวงใจเข้าให้แล้วหลานหวังจีไม่พูดจาก้มหน้าเตรียมจะหมุนตัวเดินกลับอีกฝ่ายพลันร้องตะโกนอีกครั้งบ้านเจ้าไกลขนาดนั้นจริงหรือหลานหวังจีตอบว่า หญิงเก็บฝักบัวพูดว่าถ้าอย่างไรคืนนี้เจ้าอย่ากลับไปดีไหมหาที่พักแถวนี้สักที่แล้วค่อยมาใหม่พรุ่งนี้หลานวังจีกล่าวว่าที่บ้านข้ามีกฎห้ามออกนอกเคหสถานในยามวิกาลพรุ่งนี้มีเรียนหนังสือหญิงเก็บฝักบัวเกาศีรษะคิดอย่างลำบากใจอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายจึงเอ่ยก็ได้ข้าจะปล่อยเจ้าเข้าไปแต่ชั่วครู่นะครู่เดียวเท่านั้นนะถ้าเจ้าอยากเด็ดต้องรีบเด็ดให้ไวหากทุกคนเห็นเข้าห้ามแล้วนำไปฟ้องเจ้านายข้าจะแย่เอาข้าอายุปูนนี้แล้วไม่อยากถูกคนด่าทอหรอกนะ ณแดนเร้นเมฆาหลังสายฝนผ่านพ้นไปจากขุนเขา ดอกอีหลานหลังฝนตกดูสดชื่นงดงามมากเป็นพิเศษหลานสี่เฉินดูแล้วรู้สึกชื่นชอบจึงปูกระดาษลงบนโต๊ะวาดภาพทิวทัศน์นอกหน้าต่าง ครั้นมองผ่านหน้าต่างไม้ฉลุลายเห็นเงาร่างสีขาวเดินผ่านช้าๆหลานสี่เฉินจึงเรียกโดยไม่ได้หยุดพู่กันหวังจีหลานหวังจีเดินเข้ามาพลางพูดผ่านหน้าต่างว่าท่านพี่ หลานสีเฉินกล่าวว่าเมื่อวานได้ฟังเจ้าพูดถึงฝักบัวบังเอิญท่านอาให้คนซื้อฝักบัวขึ้นมาบนเขาพอดีเจ้าจะกินหรือไม่หลานหวังจีที่อยู่นอกหน้าต่างบอกว่ากินแล้วหลานสีเฉินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกินแล้วหรือหลานหวังจีตอบว่าอืมสองพี่น้องสนทนาเรื่องทั่วไปหลายประโยคและหลานหวังจีก็เดินกลับอาสมวิเวก เมื่อครั้งวาดเสร็จแล้วหลานสี่เฉินดูอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเก็บมันลงไปไม่ได้ใส่ใจวาดภาพอีกเขาหยิบขลุ่ยน้ำแข็งร้าวออกมาเดินไปยังสถานที่ซึ่งเขาฝึกเสียงกระจ่างใจเป็นประจำดอกหลงตันที่อยู่หน้าสิ่งปลูกสร้างมีสีเขียวสีม่วงอ่อนถูกแต่งแต้มด้วยหยาดฝนกระจ่างดุจดาราหลานสี่เฉินเดินไปตามเส้นทางเล็กและเหลือบตาขึ้นก็ชะงักไปเล็กน้อย บระเบียงไม้หน้าประตูเรือนเล็กมีแจกันหยกขาวใบหนึ่งตั้งอยู่ในแจกันปักฝักบัวสูงๆต่ำๆไว้หลายก้านแจกันหยกเรียวยาวก้านบัวเองก็เรียวยาวดูเป็นภาพที่งามล้ำหลานสี่เฉินเก็บขุยน้ำแข็งร้าวนั่งลงข้างแจกันหยกที่ตั้งอยู่บนระเบียงไม้ใบนี้เขาหันหน้ามองอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกลังเลสุดท้ายยังคงสำรวมตัวไว้ไม่ได้ลอบฉีกออกมาชิมสักเม็ดหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าตรงแล้วรสชาติของฝักบัวที่มีก้านติดมีความแตกต่างอะไรหรือไม่แต่เมื่อหวังจีดูท่าทางดีใจขนาดนั้นเช่นนั้นก็คงอร่อยมากจริงๆกระมัง จบตอนแล้วจริงๆขอบคุณครับ